ถ้าค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันเป็นเรื่องจำเป็นที่บางเดือนนั้นก็อาจจะไม่พอการกู้เงินจึงเป็นตัวเลือกที่ดีและที่จะบอกกันในวันนี้เขาบอกไว้ว่ากู้ง่ายแบบไม่ธรรมดารู้ผลไวภายใน5นาทีผ่อนได้สบายง่ายและที่น่าสนใจเพิ่มไปอีกมีของแถมให้อีกด้วย สวัสดีครับ Offline Channel นะครับช่องทางการกู้ยืมเงินและสินเชื่อต่างๆนะครับวันนี้พามารู้จักกันนะครับกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่หลายๆคนต้องเจอกันนะครับเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านซึ่งแต่ละคนเองนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปและถ้าเป็นเรื่องของบ้านจริงๆเลยเนี่ยนะครับสินเชื่อที่จะช่วยเราได้ก็น่าจะเป็นที่นี่ครับนั่นก็คือสินเชื่อจากบัตร Home Pro First Choice ก็จะเป็นบัตรสินเชื่อจากกรุงศรีนะครับที่เขาได้ร่วมมือกับ Home Pro ให้คนที่ต้องการของเข้าบ้านนะครับไปผ่อนของเข้าบ้านกันได้เลยแบบ 0% เลือกซื้อเลือกผ่อนกันได้ทั้งปีทั้งในร้าน Home Pro เองนะครับและก็ช่องทางออนไลน์ซึ่งเขาก็จะให้ผ่อนสูงเปอร์เซ็นต์นะครับนานสูงสุดถึง24เดือนโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นและก็รับ cashback กันไปด้วยนะครับมูลค่า 1,990 บาทเมื่อผ่อนขั้นต่ำ300 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ผ่อนชำระกันได้ยาวถึง36เดือนด้วยกันซึ่งถ้าเราใช้บัตรตัวนี้ที่เราบอกกันนะครับก็จะได้ของแถมเพิ่มขึ้นอีกด้วยอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการผ่อนชำระของเราหรือว่าของแต่ละคนด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าผ่อน 8,000 บาทนะครับถึง 24,999 บาทเนี่ยก็จะได้ของแถมเป็นหมอนรองคอรูปบ้านสวยงามเลยนะครับหากว่าผ่อน 25,000 บาทขึ้นไปนะครับอันนี้จะได้รับเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อดีเลยนะครับซึ่งทนทานและใช้ได้ดีเลยมูลค่า 1,990 บาทและยังจะได้รับเครดิตเงินคืนอีก200 บาทด้วยนะครับถ้าทำการสมัครผ่านแอป YouShoot ก็ถือว่าเป็นโปรดีๆนะครับในช่วงนี้กับ First Choice ที่เราอยากจะนำมาฝากกันกับสายช็อปหลายๆคนนะครับที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ในช่วงนี้อยากจะมีของเข้าบ้านแต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอนะครับในส่วนของการสมัครนะครับก็สามารถที่จะทำการสมัครได้ทุกคนทุกอาชีพเพียงแค่มีอายุ 20-55 ปีครับมีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป เตรียมบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนบัญชีธนาคารย้อนหลังมาด้วยนะครับสมัครได้ผ่านแอป YouShoot หรือว่าทางเว็บไซต์ได้เลยเช่นกันทั้ง2ช่องทางนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังต้องการเงินไปช้อปปิ้งในเรื่องของบ้านอุปกรณ์บ้านต่างๆนะครับถือว่าที่นี่น่าจะเหมาะที่สุดกับทุกคนแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินไม่ขาดมือเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ